นะครับ ว่าข้าวดีดเป็นน้ำนมจริงไหม นะครับ เดี๋ยวให้คุณบอยบีบให้ดู คุณบอยลองจับเม็ดบีบครับลองดูครับ เป็นน้ำนมครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับเป็นน้ำนม แสดงว่าเน่าจริง อันนี้เน่าจริงน้ำมันเน่าใช่ไหมคุณบอย
ใช่
ชัดเจนเลย นะครับ
เป็น เละ
เละ โอ้พี่น้องครับเน่าหมดเลยครับ โอ้โหเป็นน้ำนมหมดเลยครับ นี่ครับดูเม็ดนี้เม็ดนี้นี่ครับติดหัวเล็บเลยเน่าเลย อันนี้อีกเม็ดหนึ่งครับนี่ นี่ครับ โอเคครับ สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราอยู่ที่คลองหลวงปทุมธานีแปลงนี้18ไร่ครับพี่นุกูลทำเพิ่ม เนื่องจากมีปัญหาข้าวดีดนะครับ18ไร่ได้ข้าวไป5ตันกว่าๆเองนะครับ วันนี้หมักเทนเดอร์ได้10วันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูผลกันนะครับว่าเม็ด ข้าวดีดจะเป็นน้ำนมไหมนะครับแล้วก็ฟางเฟิงย่อยไหมนะครับเดี๋ยวสลับหน้ากล้องครับพี่น้องครับ นะครับ ว่าข้าวดีดเป็นน้ำนมจริงไหม นะครับเดี๋ยวให้คุณบอยบีบให้ดู คุณบอยลองจับเม็ดบีบครับลองดูครับ เป็นน้ำนมครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับเป็นน้ำนม แสดงว่าเน่าจริง อันนี้เน่าจริงน้ำมันเน่าใช่ไหมคุณบอย
ใช่
ชัดเจนเลย นะครับ
เป็น เละ
เละ โอ้พี่น้องครับเน่าหมดเลยครับ โอ้โหเป็นน้ำนมหมดเลยครับ นี่ครับดูเม็ดนี้เม็ดนี้นี่ครับติดหัวเล็บเลยเน่าเลย อันนี้อีกเม็ดหนึ่งครับนี่ นี่ครับ โอเคครับนี่โหพี่น้องครับ เรียบเสมอเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ แล้วดูฟางครับ ฟางนี่เน่าละเอียดหมดเลยนะ
แหลกเลยอะ
แหลกละเอียดเลยตรงนี้คือตรงที่รอยที่คุณบอยลงไปเมื่อกี้ครับตรงนี้ครับ จะสังเกตเห็นว่าดิน
เละ
มันเละนะดินมันฟูเลยนะ
แต่ถ้าดินมันเหนียวมันจะติดขายเยอะกว่านี้
นี่แสดงว่าระบบนิเวศดี ย่อยเม็ดข้าวดีดได้
มีไส้เดือนด้วย
มีไส้เดือนด้วย ถ้าย่อยเป็นน้ำนมแบบนี้ขึ้นคาดว่าขึ้นข้าวดีดขึ้นไม่ได้นะ